สวัสดีค่ะ วันนี้แขจะมาพับเหรียญโปรยทานรูปหัวใจดอกกุหลาบนะคะ ตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ แต่ละเส้นความยาว 40 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตัดตรงปลายให้แหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็พับ เราจะพับแบบนี้นะคะ3พับเป็น แบบนี้นะคะ พับลงมา เอาตัวนี้ขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ พับลงไปเลยค่ะ พับตรงนี้ลงไปเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำฐานกันนะคะ หยิบริบบิ้นมา2เส้นนะคะ เอาด้านสั้นอยู่ข้างบนนะคะ เส้นที่2ควบแบบนี้นะคะ เส้นที่3ขึ้นข้างบนนะคะ เอาด้านสั้นอยู่ข้างบนนะคะ ทุกเส้นเลยนะคะ เส้นที่4สอดลงไปตรงนี้นะคะ อันนี้ก็สอดข้างหลังเลยนะคะ ดึงให้แน่นนะคะ เราจะใส่เหรียญลงไปนะคะ พับข้างบนลงข้างล่างนะคะ ข้างขวาไปข้างซ้าย ข้างล่างขึ้นข้างบน เส้นสุดท้ายเส้นนี้นะคะ เอาสอดลงไปตรงนี้เลยค่ะ ดึงให้แน่นนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ กลับด้านนะคะ เส้นสั้นนะคะ ใช้เส้นที่สั้นๆนะคะ ปิดเหรียญนะคะ ที่สอง ข้างล่างขึ้นข้างบน จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ พับแบบนี้นะคะ เราจะมาทำ ตรงนี้นะคะ ข้างล่างของรูปหัวใจ ม้วนริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ไปด้านซ้ายสอดข้างใต้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ บีบนิดนึงให้เป็นแหลมๆนะคะ ต่อไป แล้วก็ทำตรงนี้ เส้นที่หนึ่งก่อน ลงมา พับลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาขึ้น แล้วก็โค้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ตรงนี้เลยนะคะ สอดเข้าตรงนี้เลยค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปทำเหมือนเดิม ทำเหมือนกันนะคะ พับลงมานะคะ ก็โค้ง พับขึ้น แล้วก็โค้งแบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ สอดลงข้างใต้ ก็ดึง ค่อยๆดึงนะคะ ต้องจับให้เป็นเหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบนี้ให้ได้นะคะ เส้นที่สาม จะมี3เส้นนะคะ ที่เราทำแบบนี้นะคะ พับลง โค้งลง แล้วก็ หยิบขึ้นแบบนี้นะคะ ก็แบบนี้นะคะ ให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ โค้ง โค้งสอดตรงนี้นะคะ ก็ดึง จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจับตรงนี้ขึ้นค่ะ เราเอาตรงนี้เป็นหลักแหลมๆนี้นะคะไว้ข้างล่างนะคะ เราจับเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4นะคะ หมุนแบบนี้นะคะ ก็หมุน รวบรวมกันนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จับไว้3เส้น เส้นนี้เส้นข้างบนออกมาก่อนนะคะ พับแบบนี้นะคะโค้งแบบนี้นะคะ สอดลงไป ข้างใต้ตรงนี้เลยค่ะ ดึงนะคะ จับตรงนี้ไว้นะคะ ก็ดึง อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ หลวมๆก่อน เส้นที่2เส้นตรงนี้นะคะเส้นข้างนอกตรงนี้นะคะ จับไว้2เส้นแล้วก็เส้นนี้โค้ง แบบนี้นะคะ สอดตรงนี้ ก็จะมาออกตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เส้นที่3เหมือนกันนะคะ โค้งแบบนี้นะคะแล้วก็สอดตรงนี้นะคะ ดึงเลยค่ะ ค่อยๆดึงเบาๆนะคะอย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะเส้นที่4นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ สอดลงไปรูนี้เลยค่ะ ข้างใต้แบบนี้นะคะ ค่อยดึงนะคะ ดึงจับดอกนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สังเกตดูนะคะว่า ตรงแหลมๆจะอยู่ข้างล่างนี้นะคะ เรามาทำรูปหัวใจกันค่ะเส้นข้างบนตรงนี้นะคะโค้งลงนะคะ จะโผล่ลงตรงนี้ ดึงเลยค่ะ เส้นนี้นะคะ ใส่ตรงนี้ สอดตรงนี้เลยนะคะ ก็จะมาออกตรงนี้นะคะ ดึงเลยค่ะ ก็จะได้รูปหัวใจมาตัดกันนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ตัดส่วนที่เกินออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ รูปหัวใจดอกกุหลาบค่ะ